อุ้ยเชี่ยไอ้ดับว่ะ
อุ้ยเชโด
ไอ้ดับกับ บี พี กูไปนั่นก่อน
ทำมา ไปโด
ขอแนะนำคนละคุ้มดีลใหญ่ สาม เด้งจาก foodpanda ที่จะทำให้คุณประหยัดและอิ่มสุดๆไปเลยสำหรับการสั่งอาหารใน foodpanda เพราะว่าสามารถใช้ได้หลายๆดีลพร้อมการช่วยให้คุณลดได้ถึง สาม เด้งประกอบไปด้วย เด้งที่ หนึ่ง ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง จากร้านค้าที่ร่วมรายการมากมาย เด้งที่ สอง ให้ใส่โค้ดพิเศษสำหรับชาว Bacon Time ที่ขึ้นบนหน้าจอที่จะให้คุณลดไปอีก หนึ่ง เด้ง เด้งที่ สาม สำหรับสมาชิก Panda Pro เขามีสิทธิ์ให้ส่งฟรีได้ถึง สิบ ครั้งต่อเดือน ถ้าเพื่อนๆที่ใช้ครบทั้ง สาม เด้งแบบเนี้ยชวนเพื่อนมากินด้วยกันได้เลย เพราะได้ทั้งเยอะและคุ้มสุดๆไปเลย
พร้อมและพร้อมและไปวงมันเอ้ยเครื่องบินมันลอยล่างนะพีซ
เก็บก่อนไหมเก็บก่อนไหม
ได้ได้เก็บก่อน พีซมียัง
ไม่มีมีมีอะไรด้วยอ่ะหน้า โอ้นี่ว่า
เฮ้ยคนนี่หว่าพีซ
มีอาร์ค ใช่ใช่
พี่เก็บอาร์คมาแล้ว แล้วไปเก็บของมันไหม
ที่ข้างๆขอบโรงเรียน
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วพี่
ที่ขวามือ
เฮ้ยคนเหมือนกันว่ะลูกซอนะหรือยังไงแต่ไม่ชาร์จนะเอาแค่ตึกสูงพอเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง
อ๋อ โอเคโอเค ได้ได้เอาเอาเปิดน็อกก่อนเราต้องเล่นแบบใช้หัวสมองหน่อย
เอ่อใช้สมองหน่อย ซ่าแล้วเดี๋ยวพวกมันจะได้ใจ พวกมันได้ใจหลายรอบแล้ว
ได้ได้
มันสัตว์กันอยู่อ่ะ ชั้นสองก็มี อืมเอ้ยมันวิ่งข้ามพิษ
โอเค
น็อกน็อกตรงนี้
Watch out!
ตรงนี้เลยพิษอยู่ ตรงรถนี้เลยตัวเดียวจะ
Watch out!
โอเค
รอให้เพื่อนมันมาชุบก็ได้นะ
อ่า รอรอ
มึงตาย เดี๋ยวเพื่อน
เอ้าน็อกน็อกรถระเบิดน็อก
อ้าวเหลือตัวเดียวแล้วพีท
อีกหนึ่ง เอไป
อ๋ออยู่ไกลๆอยู่ไกลๆอยู่บ้านแดงอยู่บ้านแดง
ไอ้ตึกพีทมีอีกตัวหนึ่ง
อ้าวเหรอ
พีทมีอีกตัวหนึ่ง
โอเคโอเค
ปัน
บ้านแดงบ้านแดง บ้านแดงมาละขยับมาละ
คนละตี้กันนี่
ใช่
นี่หลังรถนี่นี่ ล้มล้ม
ตรงรถไหน
หลังรถนี่
Watch out!
โอเค ไปขวามี ไม่อยู่ไม่อยู่ น้องพี่หนึ่ง
นี่มันโผล่มาจากไหนเนี่ย
ตายพี่ตายผมไม่เล่นแล้ว
บัตโต <laughs> ดูยีน่าจะปาระเบิดตั้งแต่แรกเฮ้ยนี่นี่ข้างบนนี้มา
Watch out!
เชียร์ตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลัก
เฮ้ยไปรัดมา
สวย
มีแม็กลาเรนอีกคันหนึ่งนะแถวๆเนี้ยไม่รู้ขับ
โอเคครับ
Watch out!
ไปไหนอะ
อืมไอ้นี่ไอ้ตัวนี้น่าทำตัวน่าสงสัย
พี่ไปวนๆดูให้ไหม
ให้ไปไปด้วยกันไหม
วนวนๆดู
เดี๋ยวเราแบบไปแล้วแตกตลอดเลย
โอเคได้ไป ได้ไปเลยเออเวลาเราแยก
ไปไปไป
กันทีไรนะ
แยกกันเราแบบไม่ work ไม่ work ไม่
ไปทุกที
work ไปด้วยกันไปได้ไกลพี่ขับเลย
<laughs> ไปไป ได้
ไปด้วยกันไปได้ไกล เฮ้ยระวัง red zone นะพีท
หัวเราะมาคิกหัก
พีทพีทระวัง
อยู่
red zone
โอเค มองเราแล้วหัวเราะคิกหัก
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่แล้วมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว
เหรอ
ต้นไม้นี้ต้นไม้หน้าเราเลยต้นไม้หน้าเราเลย
ไหนตรงไหน เอ๊ะครับ
อืมสัตว์ไปแอบไหนมาไปแอบไหนมา
อ่า เมื่อกี้ไปแอบที่ไหนมาเนี่ย
ไปแอบที่ไหนวะเฮ้ยมีคนล้ม red zone พีท
รวย เอ๊ะ
เชียร์ไปแล้ว
ที่ไหนมาเนี่ย
ไปไหนมาครับคิดถึงจังเลย น่าจะแถวนี้ปะไม่รู้อ่ะ
เอาอ๋อมีรถจอด
เฮ้ยนั่นไงเขาเขาเต็มเลย
นะไอ้นี้ก่อน วงนี้ก่อน
เฮ้ยนั่นไงซ้ายซ้ายพีทสองตัวเฮ้ยมันล้มอีกแล้วรัดแม่งเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
รัดละ ขึ้นไปขวาได้นะพีทสวยมันหมดมันโดนที่อื่นยิง
เขาตายเลยอ่ะตัวเนี้ย
มันโดนทางซ้ายยิงพีท
เข่านี้เข่านี้ ดิ
Watch out!
ใช่ใช่ใช่
ล้มล้ม
ซ้ำซ้ำซ้ำ อุ้ยเชี่ยไอ้ดาบว่ะ
อุ้ยเชโด
ไอ้ดาบกับ บี พี กูใครแม่นกว่า
ทำราม เชโด
พีทอันนี้ต้องไปปิดเหรอวะ
ไปไหม ไปไป
ขับวนก็ได้นะพีทนี่นี่ตรงนี้
ไปไหนนะ
Marked a location.
แถวนี้เลยขับวนได้นะ
เดี๋ยวจอดไหม
เอาจอดก็ได้จอดก็ได้
เดี๋ยวเนินอ่ะ
หมดหมดหมด
เอ้า ทิ้งเลยอ่ะ
เฮ้ยมันเล็งใครไม่รู้อ่ะ
ไม่มีใครโดนอีกสองใครโดนอะไรเนี่ย
ใช่มันโดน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 คนอื่นยิง
คนเนี่ย เลนโซนไป เฮ้ยโอ้โหใครวะเนี่ย
บ้านนี้บ้านแดงบ้านแดง
องเท่งเลย บ้านนี้มี
ใช่สองบ้านเลยเหรอ
สตรีมหมุนอีกแล้วอ่ะ
ฮะไหวไหมพี่
หมุนอีกแล้วฮะ
พี่อยากได้ของมันวะ เอ้ยเอาเอาของตรงนี้ก็ได้นี่หว่า
อ่าหมุนอีกแล้วอ่ะ หมุนเนี่ย
ทำไมปืนแรงจังวะมันยิงเข้าทุกเม็ดไงครับมันเลยแรง
เซ็งเลยว่ะเป็นไรวะเนี่ยวันเนี้ย
แต่ปกติผมก็ไม่ได้ยิงเข้าหลายเม็ดหรอก
ไม่มีเลย
เดี๋ยวมันมันด้านหน้าเรามันจอดรถกันอยู่พีท
โอเคโอเค
แต่เราเล่นตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวเราโดนหลังเข้า
เราบั๊กด้วยอ่ะ
ใช่มันเห็นอยู่ดี
อ่ะ
มันต้องไปหาบ้านเล่นอ่ะเล่นนี่ไม่ได้โดนหลังเข้า
ก็
ไป เราไปดักสะพานดีกว่าพีทดักสะพานนี้กัน ลายบิน
อ่ะต้องเปลี่ยนเพิ่งเติมน้ำมันไปเองน้ำมันจะหมดอีกแล้ว
สะพานไหนก็ได้ที่แบบ เออ ใช่นี่ก็เพิ่งเติมไป แต่นี้ไม่มีน้ำมันเหลือแล้วนะ
กัน เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปหาข้างหน้า
วันนี้ซ้อมใหม่ซ้อมครับซ้อมเดี๋ยวมันมีเทสตอนบ่ายสามด้วยมั้ง เลยต้องพักตอนบ่ายสอง เฮ้ยดอเซียว่ะพี่ดอเซียดีกว่าไหม
ใช้ได้ไหม รัสเซียดีกว่า
เฮ้ยมี buggy ขับออกขวาไปแล้วไป
อ่า เหมือน
มันไปสะพานขวาไอ้ยไปสะพานนี้พีท mark เหลืองมันขับไปทาง mark เหลือง
โอเคโอเค
ข้างหน้าเลยพีท
ข้างหน้าเลย เออ
ออกขวาไป
เกือบชนเกือบชนรถแม่งแรง
ยิงโดนยิงโดน
Yeah, boy.
โดน
<laughs> เฮ้ยแม่งแสนเลยแม่งซิ่งเลยว่ะ วงเล็กแล้วนะวงเล็กแล้วนะ
วงเล็กแล้วนะจะไปไหน
กูไปไหนเฮ้ย
ยิงล้อแม่งยิงไม่ได้ ไอ้นี่มันซิกแซกเว้ย
เอ้ยมันขับแบบ
เออมันขับซิกแซกอะ
ชั้นเชิงว่ะไอเนี่ย
ไอ้นี่แบบทางไม่ได้
โหดนะน่า เอ้ยโอ้โหแม่ง
เอ๊ะแน่วนว่ะวนว่ะ
โอ้ยแล้วแม่งเสือกเดี๋ยวยากที่ไหน
วนว่ะ
เอ้ยโอ้โหมึงอะไรมึงเนี่ย
ความวนว่ะ
บอสหน่อยอ่ะ
มันไปทางเดิมมันไปทางเดิม
เฮ้ยมันขับไปนู้นแล้วมันไปนู้นแล้วข้างหน้า
ไอ้ที่นี่เล่นลิ้น
ไหนแล้ววะเฮ้ยเนี่ยชนต้นไม้อ่ะ
ไปไหนแล้ววะเอ้ย ใช่เหรอพี่
เนี่ยเนี่ยชนต้นไม้เนี่ย
อ๋อเออ แตกเลย
ของไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอเค
เฮ้ยมันยังคนยังไม่ลดเลยนะสิบสี่คนเหมือนเดิม
พี่ว่าเราไปหาที่อยู่ไหมหาที่เล่นหน่อยแคมป์หน่อย
เออก็ดีนะ
ไอเดีย ไหม
อยู่แถวนี้ใจคอไม่ดีเลย
อ่ะ
เฮ้ยรถพีทขวา
เนี่ยบนภูเขา
จะน็อกพีทจะน็อก แล้วหนึ่งพิษ
ปุ่มขึ้นรถหาย ต้นไม้ไหม
น่าจะต้นไม้ตัวท้าย โดนโดนโดนพี่โดนหมดปะ
โอเคหมดหมดเลยหมดเลย
สวยสวย ไอ้เหี้ยมันชุบกันเหรอพีท
ฮ่าฮ่าฮ่าอุ้ยมีปืนใหม่ด้วย
ชุบกันไวจัด
พวกเนี้ยเผลอๆเป็นพวกที่ยิงเราแน่เลยอะไอ้บ้านนั้นอะ
อืมน่าจะ
โอ้ยพวกแม่ง จัดเลยอะ
รวยครับพี่นะ อุ้ยรถเราพังล้อหนึ่ง น่าจะนานแล้วปะ เหลืออยู่โอ้ยเหลืออยู่เจ็ดคนพีทใจเย็น
ใช่ แม่เก็บไหม
นะเอาเลยเอาเลยที่ไม่เก็บแล้ว
ไม่เอา
น้ำมันไม่มีแล้วนะ วงเล็กแล้วนะพีท ค่อยๆขับ
อ่ะ นี่นี่นี่อยู่อยู่นี่ก่อนดีกว่า
เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บ โอเค ค่อยๆเล่น
เฮ้ยนี่ไง
โอ้ยเกือบไป
โอ้ยแม่ง
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
แห้งกับแห้ง
ลงกี่โมงครับไม่รู้ครับเดี๋ยวพีทไม่ไหวตอนไหนผมก็ลงตอนนั้นแหละแต่ผมจะไม่ได้กินข้าวเลย
แห้ง
เอาเท่าที่ไหว พีทไหวแค่ไหนผมก็ไหวแค่นั้น
นี่นี่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
โอเค เฮ้ยนิ่งอยู่เฮ้ย
หายไปไหนวะเฮ้ยนี่ตรงนี้ตรงนี้ตัวนึง ต้นไม้
สโมกปิดให้
อันนี้
อุ้ยมันคาว่ะพี่
เป้งยังเป้งเลยเข้าหัว ตายล็อกตายมึงต้องเข้าหัว
จะจะน็อกแล้วจะน็อกแล้ว
เพื่อนมันเพื่อนมันข้างหลังตรงนี้
สโมกปิดหลังให้อยู่แป๊บนึง เฮ้ยเพื่อนมันไม่พอใจว่ะพี่ เฮ้ยสายมี
เพื่อนมันไม่พอใจอ่ะ ปล่อยเจาะ ตายอ่ะ ปล่อยโทรศัพท์เลย
<laughs> มันวางเมาส์แล้ว
อ่ะ
เอ้ยนี่ไม่มีควันเหลือแล้วนะพีท
นี่นี่นี่เอาไปเอาไปมีเจ็ดลูกเนี่ย
ขอนะครับ ขอบคุณครับ
ไหม
มันอยู่ไหน
มันหายไปไหนวะเนี่ย
ขวามีตัวหนึ่งนะ ขวาเนี่ยตรงนี้
เอ๊ะ
เมื่อกี้มันยิงอยู่
มันไม่อยู่ต้นไม้แล้วเหรอมันวิ่งไปตอนสโมกป่ะ
เฮ้ยเฮียมันขึ้นมาฝั่งนี้แล้วพีท
โห มือ
อ๋ออยู่ตรงนี้อยู่ตรงหิน เจ็บเจ็บ
เลือดแตกเลือดแตก
สองเม็ดสองเม็ด
เข้าวงนะ
อืม อ้าวหมดพีทหมด
โอเค เหลือสามคนไว้
มีสามคนแล้ว พีทระวังแถวนี้นะเผื่อแม่งเนียนมาอ้าวเหลืออีกเหลือสองคนแล้วพีท
อ้าว
เชี่ย
ดูวงเหรอ
ป้อมเห็นไหม โหแต่ไปป้อมเห็นแล้วแม่งอย่าเพิ่งไปดีกว่าเออมันมองอะไรไม่เห็นนะถ้าเกิดใครคานมาก็ใกล้
ป้อมเห็ดดีกว่าไป เออไปที่สูงนะ
อืมพี่ไปก่อนก็ได้เดี๋ยวดิอยู่นี่เนียนให้
โอเคโอเค
ระวังเด้อ
อืม
ป้อมเห็นยังไม่เห็นใครนะ อยู่ไหนเอ
แน่
ยอ่ยู่ไหนอะครับ
ไม่มี นี่ไม่มี
อีกสองคนอยู่ไหนเอ่ยกลับมาเล่นสกุลสี่เดี๋ยวนี้คมโอ้โหไม่หรอกครับตอนตอนซ้อมกับตอนเล่นแล้วมันไม่เหมือนกัน อยู่ไหนกันครับ เห็นแล้วครับหนึ่งคน
มีอ่ะทางเนี้ย สองตัวเฮ้ยจะ เอ้าเหลืออีกคนนึง มันอยู่ไหนอ่ะดีทูอีโอ
คนมันอยู่ข้างบนพีท เดี๋ยวมาร์คให้ข้างบนข้างบน
เค
Marked a location.
นี่นี่นี่ตรงนี้เฮ้ยแถวพีทเหมือนจะมีปะเออแถวนั้นแหละพีทที่ที่ mark อะ ที่ที่ขับชนเฮ้ย
อ้าวเหรอ
ใช่ใช่แถว
เห็นเลยอ่ะ
ไม่เห็นแล้วอะพีทที่เห็นคนเดียวมันนอนอยู่ตรงเนินที่ที่ยิงอะ
Watch out!
อ๋อนี่ใช่ไหม
อ๋อเห็นแล้วไอ้คนนึงอยู่ตรงนั้นเลยพีท
นะ เฮ้ยน้ำมันหมด
มันตายแล้วมันตายแล้ว
กูเกือบกูเกือบใจกูหายเลยแม่งน้ำมันหมดพอดีบูทไม่ไป
มันตายแล้วมันตายแล้ว
เนี่ยรถผมน้ำมันหมดพอดีเลยอ่ะทุกคนดูเนี่ยกดเดินหน้าไม่ไปแล้วเนี่ยหมดตรงหน้ามัน ดีนะกูไม่รู้
ที่สิบคิวเออว่ะใช่ผมยิงไป
โอ้
เราได้สองไก่ติดแล้วพีช
ใช่สุดยอดนี่เราต้องเราต้องเล่นแบบใช้มันสมองหน่อยนะใช่ไหม
ยูฮู เออใช่
อย่าใช้อารมณ์
มันต้องเล่นแบบชาญฉลาด
ต้อง
<laughs> ต้องเล่นแบบคนมีสมอง
ที่ไปยิงไข่มาเนี่ย
ไม่รู้พี่
คนเดียวเลยปะเนี่ย
ยิงไปเรื่อยๆใช้ ดี พี ยิงไปเรื่อยๆแม่งได้คิวมาเต็มเลย
เติมไก่ก่อนเติมไก่